สวัสดีพี่น้องสวัสดีฮัลโหลสวัสดีมื่อนี้เอาสิบตัดห้าหัวนี่บักคีเดอร์ก,กับมานัมเนี่ย <c oughs> มื่อนี้ห้าสิบตัดห้าหัวเดี๋ยวไปเบิกกันเลยนะพี่น้องเนาะห้าหัวนะห้าหัวไปไป let's go ไปพี่น้องตอนนี้เราตัดไมนไผ่เป็นไม้ห้าวหัวพี่น้องเจ้ายวเบิร์ตกำลังตัดของมึงมันเด้อ คือเพิ่งกำลังตัดอยู่สองคนเนาะนี้มากระบป๋าจนนี่นี่มากระบป๋าจนนี่ให้เก่ามือนเนาะพี่น้อง,อ <c oughs> งเนาะเดินเท้าชี้เอาไม้นี่ไปทิ้งไว้อยู่เซ่พี่น้องโอเคเดี๋ยวไปเจอกันอยู่เซ่ครับพน้องเอ้ยหัวเฮาฮาก็ได้นี่แหละไก่สิสำเร็จชิดเลยพี่น้องเอ้ยนี่ตอนนี้เขากำลังหมัดอยู่ตอนนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเขาหมัดหัวแล้วก็เจอกัน ปอ่ะพี่น้องตอนนี้กะเป็นเวลาประมาณสิบสิบสี่นาฬิกาสิบสี่โมงเนาะซึ่งเฮาสีเอาเขานั่นไปให้พวกที่ขุดมันแซงเนาะโยกด้วยเข่าเข่ายงขึ้นด้วยนี่คือเข่ากับโยกเบิรงอะไเบิรงนะีดิเข่านี่คือเข่าเชี่ยนน้ำเอาที่กระทรวงในพวกนั้ขุดมันแซงที่เขาได้มันแซงแหละเขาไปอยากมา เขาต้องไปส่งเขา้เขาโอเคพี่น้องเดียวไปฮอดแล้วเบิ่งกซีนาเขาว่้สิเป็นจังใดโอเคบายบายนี่พี่น้องส่งเป็นถุงเข่าเขามาขุดหัวมันแซงนี่แหละถุงยางคนพี่น้องเอ้ไปชิฮอดละเดี๋ยวเฮาฮอดแล้วเฮาสิไปเบิ่งกซีนาของเปิดเป็นจังไดไปกันเลยเด้กพี่น้องเอ้ซีนาคนหิวเข่าใช่หล่ะ ถึงมันไ่น้องไปใช่ดูห oh okay. oh. oh oh okay. oh, ้องมี้ราแน่เต็มกะตาห้องมีพัดนะหองพา่เต็มกะตาโอ้งเจ้าเดชก็ได้โอ้ก็ได้เฮ้ยกันไหนได้ไอ้นี่ยดม้แ นี hoy, ่ของเจ้หอยด้นิ่นาขดหิ้วเขาวขาขาวนาดมันโอ้ราด้ขีวขด้หล่ะขวเขาิเก้บิงผานด้น่โอ้เหลือก็ตาอีกไนี่วิธีขุดเด้พี่น้องเด้อเบิงเด้อนิรีวิวการขุดมันให้เบิงหนิเราจะตัวเด้อันมีนี่แวพ่อคุณเบง เบอร์เงาบอรคุณเลยเบิ่งนะเห็นนาแลนาดับอให้เบิ่งมันใช่ไหมเบิ่งมันอ๋อนี่นี่นี่ลองเอ้ยหัวมันอ๋อนี่หัดมานานวัวขาวนะดินเผ็ดขอบคุณขอบคุณนะถุงยางท้ามามันกินม <cart> ันเขาเห็นถ <iction> ุงยางใส่ของบอลบอนมองดูไปอันนี้ฮัมบ่อ๋อสองกระตาุูนะ เด้อของเปิดบุกตาน้อยนี่นนอ่าน้อยของเจปนนี่น,นูกดิมี่ห่เหิวเข่าแล้วนอนนางนี่หิวเข่าแล้วบนป่าบิ่งอาหารกินมียังมียงอาหารกินแจ้ว

ไอ้หน้ามีดอกพุ่นเดชอาบน้าไป่ดีเราปะอันมันอะอันนั้นเาไบ่ไปเลิกเฮ้ยน้อยไปหน่อยเมื่อยมากระโดดน้ำเซไปน้องเอ้ยจีเซียบมวนไล้โอเคไปน้องเนาะขอจบคลิปตรงนี้เนาะโดยจะคอยพกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคข้ามาสบายดีพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามมันแรงเด็กน้อยเรีนน้ำพี่น้องเอ้ยสาเขาขยิบโลกแบบนั้น โอ,ออโอ้พี่น,น,น,น้องเอ้ยดินน้ำบรรยากาศงามแร่งๆสิมเมื่อบ้านก่อนสิมเมื่อกันอบ,บ,บน้ำอาบในห่วยนี่ซ่พี่น้องเอ้ยน้องสาวน้อยนี่กอบาบน้ำพี่น้งเลยเพื่อสิผ่านลงมาเลิกเทคุณน่ะ